คนเกิดวันจันทร์มาดูกันนะครับ สัปดาห์นี้ตั้งแต่วันที่ 29 กันยายนถึง 5 ตุลาคม 2568 ไปจนถึงสัปดาห์หน้าไพ่จะอวยพรอะไรคนเกิดวันจันทร์ รับพรดีๆไปจากไพ่เลยนะครับ โอ้โห เป็นพรที่ดีมากครับ สัปดาห์นี้ไพ่ก็ขออวยพรให้คนเกิดวันจันทร์ทุกท่านมีสถานะ มีความมั่นคง แล้วก็มีความโดดเด่นนะครับ ไม่ว่าคุณจะเยื้องกลายไปในที่ชุมนุมไหน หรือที่ประชุมไหนวงสังคมไหนนะครับ ขอให้คุณมีออร่าจับมีประกายแห่งความโดดเด่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้วาทศิลป์ต่างๆ ความสามารถในการพูด ในการคุย ในการติดต่อ ในการนำเสนอการเจรจาต่างๆ ขอให้คุณมีความสำเร็จ และนำโอกาสที่ดีมาให้กับคนเกิดวันจันทร์นะครับ ประสบความสำเร็จจากการพูดคุยการเจรจานะ แล้วก็เป็นช่วงที่โดดเด่นมากๆในวงสังคมด้วยนะครับไพ่อวยพรให้เป็นอย่างนั้น แล้วก็ขอให้คนเกิดวันจันทร์ทุกท่าน มีโชคจากบุคคลที่มีลักษณะแบบนี้นะครับ น่าจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีสถานะที่ดูดีนะครับ เป็นคนสง่าผ่าเผย พูดจาดีนะครับ หรือพูดอะไรก็มีแต่คนเชื่อ มีแต่คนยอมรับนะครับ เป็นผู้ชายนะครับ เป็นเพศชาย ถ้าคนเกิดวันจันทร์ท่านไหน มีผู้หลักผู้ใหญ่ที่อยู่ใกล้ตัวคุณนะครับ มีลักษณะแบบนี้นะครับ เพศชาย แต่งตัวดูดี มีรสนิยม พูดจาดีนะครับ เป็นคนคล่องกับการติดต่อเจรจามากๆ ไปใกล้ชิดไว้นะครับ มีโอกาสที่ผู้หลักผู้ใหญ่ท่านนี้จะนำเรื่องดีๆ หรือโอกาสดีๆมาให้กับคนเกิดวันจันทร์ได้ ก็ขอให้คนเกิดวันจันทร์ทุกท่านโชคดีนะฮะ